สวัสดีเพื่อนๆครับ ตลาด crypto ในวันนี้ก็ยังทรงตัวนะครับ bitcoin นี่ก็นิ่งที่ 114,000 ล้าน ความคาดหวังที่เฟดจะลดอัตราดอกเบี้ยนี่ก็เพิ่มสูงขึ้นถึง 90%เลยครับ ถ้ามันเกิดขึ้นจริงเนี่ยครับ bitcoin เนี่ยจะเกิดการกลับตัว หรือจะเป็นเพียงแค่การ rebound แล้วลงต่อ เดี๋ยวนี้ผมจะพามาเจาะลึกโมเมนตัมต่างๆ แบบเรียลไทม์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันครับ ในฝั่งของ altcoin เองครับ จริงๆ เราต้องบอกว่า altcoin season เนี่ยใกล้ที่จะเกิดขึ้นแล้ว ใกล้ความเป็นจริงมากขึ้นแล้ว เพราะอะไรเนี่ยก็เดี๋ยวจะอัปเดตในคลิปนี้ให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับสำหรับโอกาสของ altcoin ที่พักตัวในเดือนนี้ผมมองเป็นโอกาสที่อาจจะต้องเริ่มสะสมเอาคอยมากขึ้นแล้วนะเพื่อนๆต้องเริ่มโฟกัสเอาคอยให้ดีๆนะครับสำหรับใครที่อยากจะทำให้พอร์ตเนี่ยโตมากยิ่งขึ้นนะก็อย่าลืมโฟกัสเอาคอยนะครับเนื่องจาก upside เนี่ยอาจจะมากกว่า bitcoin นั่นเองนะซึ่งจริงแล้วการดีดตัวของเอาคอยความคาดหวังในครั้งนี้นะครับผมก็ไม่ได้มองว่าจะดีดตัวไปไกลมากนะจริงๆมอง upside เพียงแค่ประมาณ 10 จนถึงไม่เกิน 60%เท่านั้นนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมมาดึกหน่อยนะเนื่องจากผมค่อนข้างเหนื่อยล้านะออกกำลังกายหนักมากๆนะครับในช่วงนี้และอีกอย่างหนึ่งกราฟก็ไม่ค่อยวิ่งนะก็ขออภัยเพื่อนๆที่มาดึกหน่อยเลยกันนะครับยังไงติดตามรับฟังข้อมูลในวันนี้พร้อมกันเลยครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้เป็นวันที่ 5 สิงหาคมและผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนครับเพื่อนๆครับต้องบอกว่าตอนนี้ล่าสุดตามรายงานของ Westwatch นะครับซึ่งเฟดเนี่ยมีโอกาสที่จะลดอัตราดอกเบี้ยสูงถึง 90% แล้วนะครับในการประชุมวันที่ 17 กันยายนหรือเดือนหน้านั่นเองนะซึ่งนี่คือเป็นสถานการณ์ที่เราต้องเฝ้าจับตากันอย่างใกล้ชิดนะครับเพราะว่าหากเฟดลดดอกเนี่ยโมเมนตัมของ crypto เนี่ยอาจจะเทไปหาเอาคอยก่อนก็ได้นะซึ่ง altcoin season ของเราเนี่ยก็จะใกล้ความเป็นจริงมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อนๆเลยครับมองว่าในเดือนเดือนนี้เนี่ยเป็นโอกาสที่จะช้อนเอาคอยกันหรือเปล่าถ้าใครมองว่าโอกาสคอมเมนต์พิมพ์คำว่าโอกาสแต่ถ้าใครมองว่าทับมือคอมเมนต์พิมพ์คำว่าทับมือไว้ที่ใต้คลิปกันหน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวในวันนี้เนี่ยผมจะมาสรุปสั้นๆให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับเพื่อนๆครับก่อนรับฟังข้อมูลในวันนี้นะฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมกันหน่อยนะครับผมจะได้มีกำลังใจออกมาทำคลิปในทุกๆวันและใครที่เพิ่งมารับชมก็ฝากกดติดตามพร้อมทั้งกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปความรู้ดีๆที่ผมจะอัปเดตในทุกๆวันนะครับส่วนใครที่ชอบการวิเคราะห์ของผมนะครับอยากเข้าใจการเทรดมากยิ่งขึ้นผมจะมีคลาสในการสอนเทรดทุกๆสัปดาห์และก็มีการอัปเดตแผนเทรดกันด้วยซึ่งล่าสุดเราก็มีการอัปเดตไปเรียบร้อยแล้วนะครับในฝั่งของ Altcoin นั่นเองนะเพื่อนๆเพียงแค่กดสมัคร Member YouTube นะครับที่หน้าช่อง YouTube เลยตกเพียงแค่เดือนละ600บาทหรือวันละ20บาทเท่านั้นเองนะครับเป็นเหาฉลามตะลุยเทรดเท่านั้นนะครับเพื่อนๆครับต้องบอกว่าในช่วงนี้ตลาดกำลังซึมๆอยู่นะหลากหลายเหรียญก็เกณฑ์ขึ้นมาไม่มากนะครับประมาณ 1% ถึง 3% โดยประมาณนี้ค่าเฉลี่ยซึ่งในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยก็มีเทรดเดอร์ถูกล้างพอร์ตเพียงแค่หลักแสนรายเท่านั้นนะครับมูลค่าก็ประมาณ300 million นั่นเองนะครับล่าสุดครับในฝั่งของ Bitcoin ETF นะครับเหล่าสถาบันนี้ก็ยังคงเทต่อเนื่องติดต่อกันเลยนะครับ2วันเลยโดยหลักๆก็จะเป็นในฝั่งของ BlackRock นะปกติแล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่า BlackRock เนี่ยไล่เก็บ Bitcoin อย่างเดียวแต่ว่าช่วงนี้แปลกครับในเดือนเดือนนี้เนี่ย BlackRock กับเทขาย2วันติดต่อกันแล้วนะครับก็เลยจะเห็นได้ว่า Bitcoin ก็ยังไม่สามารถ break confirm จากแนวต้านออกไปได้สักทีนะครับซึ่งล่าสุดครับในฝั่งของภาวะ Fear and Greed ครับก็ยังคงอยู่ที่ภาวะความโลภแต่ก็ ปรับไปปรับมาใกล้ๆกันนะครับที่ภาวะปกติด้วยนะซึ่งความโลภตอนนี้อยู่ที่เพียงแค่ประมาณ 61 เท่านั้นนะครับหากมีการ drop ตัวลงอีกเนี่ยผมก็จะมองว่าน่าจะเข้าสู่ภาวะปกติครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าก็น่าจับตาในฝั่งของเอาคอยแล้วนะเดี๋ยวผมจะไปบอกว่าทำไมนั่นเองนะครับ ซึ่งเรามาดูกันก่อนนะครับว่าทำไมล่ะในเดือนนี้ถ้าตลาดจะพักตัวเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติจริงแล้วผมเคยอัปเดตไปแล้วเนาะจริงๆแล้วมันเป็นช่วง Q3 นั่นแหละนะครับที่ crypto เนี่ยปรับตัวได้แย่ที่สุดนะครับแล้วก็ในเดือนสิงหาคมเนี่ยก็เป็นเดือนที่แย่ที่สุดในช่วง Q3 ก็ว่าได้นะหรือในช่วงกันยายน แต่ว่าจะเห็นได้ว่าในฝั่งของกันยายนเนี่ย2ปีล่าสุดเนี่ยมันเป็นการปิดบวกนะครับฉะนั้นถ้าในปีนี้เนี่ยเฟดลดดอกอาจจะเป็นข่าวดีที่หลายคนเนี่ยเฝ้ารอก็ได้ฉะนั้นหากสิงหาคมเนี่ยนะครับปรับตัวติดลบเฮ้ยมันคือเรื่องปกตินะเนี่ยติดลบประมาณสัก 8% ค่าเฉลี่ยเนี่ยว่าอันนี้8ถึง13 ผมก็ตีเฉลี่ยเป็นสัก 8% แล้วกันนะครับเป็นเรื่องปกติมากๆแต่ทำไมล่ะผมถึงมองว่าเป็นโอกาสเพราะเพื่อนๆลองดูนี่ครับในเดือนถัดไปเนี่ยมันจะเป็นการปิดบวกและเดือนตุลาคมอีกก็ปิดบวกอีกพฤศจิกาอีกก็ปิดบวกอีกฉะนั้นเราขอแค่ไม่กล่าวมากก็ได้อะขอแค่กันยายนปิดบวกเนี่ยเราก็มี profit จากการช้อนจากการปรับตัวลงของราคาหรือการได้ของถูกในเดือนสิงหาคมไปแล้วนะครับโอเคเพื่อนๆใครที่ฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยนะครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมกันหน่อยนะครับก็ใครมีความคิดเห็นยังไงเพื่อนๆคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างได้เลยครับเอาล่ะในฝั่ง bitcoin นะครับก็มาอัปเดตกันเล็กน้อยเลยกันนะอย่างที่ผมได้บอกไปว่าเฮ้ย bitcoin เนี่ยผมมองอยู่หลายเคสด้วยกันนะครับหนึ่งก็คือเคสในการดีตัวขึ้นไปแล้วยก low นะครับแล้วไปต่อเลย อันนี้ยังไม่ได้เป็นการ confirm ว่าจะยก low นะครับสองสิ่งที่ผมอยากจะให้เกิดขึ้นก็คือนะครับร่วงลงมาก่อนนะครับร่วงลงมา confirm สัญญาณการกลับตัวอีกสักชุดหนึ่งก่อนนะครับเพราะว่าในภาพ short term เนี่ยนะครับโมเมนตัมเนี่ยมันยังไม่ค่อยแข็งแรงสัญญาณการกลับตัวเนี่ยมันไม่มี ผมก็เลยมองว่าเฮ้ยการร่วงลงมาเนี่ยจะสมเหตุสมผลซะมากกว่า และก็จะเป็น demand zone ที่อาจจะแข็งแรงมากกว่า ที่จะส่งผลหรือส่งแรงทำให้ bitcoin เนี่ยไปต่อได้ ที่ราคาหากมีการมาทดสอบเนี่ยจะเกิดพฤติกรรมอะไรบางอย่างเกิดขึ้น เช่น ส่งแรงทำให้ราคาร่วง ส่งแรงทำให้ราคาร่วงนะครับพอเบรกได้ทำ all time high ได้ฉะนั้นในชุดนี้ครับประมาณช่วง 112,000ดอลลาร์ลงไปแล้วกันนะครับหรือการทำ low ใหม่เนี่ยผมมองว่าจะมีแรงมากกว่าที่ทำให้ bitcoin นี่ดีดตัวไปต่อนะครับซึ่งการฟอร์มตัวของ bitcoin ในชุดนี้เนี่ยผมก็มองเป็นการ sideway ปกติเหมือนอย่างในช่วงนี้เลยนะครับเป็นในฝั่งของ broadening wedge เห็นไหมครับแล้วไปต่อ ซึ่งชุดนี้ก็เป็นการฟอร์มตัว broadening wedge ในรูปแบบที่มันเล็กลงเช่นกันเห็นไหมครับเนี่ยเป็นสามเหลี่ยมที่เป็นปากกว้างออกเห็นไหมครับ อ่ะแล้วค่อยไปต่อเหมือนกันเลยนะครับอันนี้แค่ sideway นานกว่าหน่อยนะครับฉะนั้นในช่วงนี้ผมก็จะมองว่า Bitcoin เนี่ยจะเป็นการสะสมพลังหรือผมมองเป็นโอกาส buy the dip ไว้เหมือนเดิม ที่มาดูกันต่อในฝั่งของ total market cap 3 หรือภาพรวมของ altcoin นะก็จริงๆเราต้องบอกว่าใกล้ที่จะเจาะเบรกเต็มทนแล้วนะครับก็มองเป็นการสะสมพลังในกรอบใหญ่ๆเช่นกันนะในฝั่งของ bull flag เดี๋ยวจะมองเป็น broadening wedge ก็ได้ ซึ่งจาก MACD เนี่ยนะครับก็เริ่มดูดีมากกว่า Bitcoin ไหมครับนั่นหมายความว่าเฮ้ยเงินเนี่ยมันเหมือนจะไหลเข้าสู่ altcoin มากกว่า altcoin บางเหรียญเนี่ยก็เริ่มไม่ได้วิ่งตาม Bitcoin แล้วนะครับฉะนั้นแล้ว altcoin คือสิ่งที่
เราไม่ควรมองข้ามนะ จริง ๆ แล้วเนี่ยผมอยากให้เอาคอยเนี่ยเกิด lower low ซะด้วยซ้ำนะครับหรือจะไม่เกิดก็ได้นะ เพราะว่า MACD พอมันยืนเหนือศูนย์เนี่ยครับมีโอกาสที่ทำให้ราคาเนี่ย confirm การยก low ค่อนข้างสูง แต่ถ้าสิ่งที่ผมชอบคือควรจะต้องมีการทำ lower low ก่อนนะครับลงมาทดสอบ demand zone เป็น key level ที่สำคัญในชุดนี้ก่อนเห็นไหมครับฉะนั้นผมก็เลยอยากให้เขาร่วงลงมาก่อน อีกอย่างหนึ่งที่ดีก็คือว่าถ้าเขาร่วงลงมาเนี่ยเราจะยิ่งได้ของถูกและ upside เราก็จะเยอะมากยิ่งขึ้นนะครับผมยกตัวอย่างเช่นนะครับเช่น ethereum ในกันนะครับสมมติเขาร่วงลงมานะร่วงลงมานะครับถ้าเราได้ของถูกเนี่ยเห็นไหมครับว่าขอแค่ไป high เดิมนะครับในเดือนกันยายนก็ได้เนี่ยเราบวกมาประมาณ 30%โดยประมาณได้กันนะประมาณ 30%ถ้าร่วงลงมา แต่ทางกลับกันครับถ้าเขาร่วงมาแค่นี้ แล้วดีดตัวไป high เดิมเนี่ยเราบวกแค่ประมาณ 10%เท่านั้นคือมันลดลงค่อนข้างเยอะ ผมก็เลยชอบเลยก็ค่อนข้างแช่งให้เหรียญแต่ละเหรียญเนี่ยร่วงลงก่อนนะครับซึ่งต้องบอกว่า ethereum เนี่ยยังไม่ได้เป็นการ confirm การยก low นะอาจจะต้องรอให้เกิดการพักตัวอีกสักชุดหนึ่งนะครับเพราะในเคสนี้เนี่ยนะครับอาจจะเป็นการ confirm ทำ high ที่ต่ำลงก็ได้นะเราอย่าลืมนะครับว่ามีการหลุด trend line ลงมาแล้วเนี่ยวัดแนวต้านของ Fibo เนี่ยเห็นไหมครับเป็นการลงมา test แนวต้านเพื่อทำ high ที่ต่ำลงก็ได้อยู่ ในทางกลับกันสิ่งที่ ethereum ควรจะทำก็คือว่านะครับต้องเริ่มยก low ได้แล้วนะครับ เช่นอันนี้เป็นท้ายนี้เนาะ เป็นเคสในการยก low คือในฝั่งของ falling wedge นะครับแบบนี้ และ confirm การ break เราต้องโฟกัสในการพักตัวในชุดย่อยชุดนี้นั่นแหละนะครับ ก็ต้องรอโฟกัสดู อีกเคสนึงก็คือร่วงลงมาทำ lower low ใหม่ เป็นการ confirm สัญญาณ divergence และ confirm การยก low อีกชุดหนึ่งในชุดนี้แล้ว break ไปต่อนะครับฉะนั้นแล้วก็ ethereum ผมก็มองว่า ถ้าใครจะถือยาวนะครับ โดยที่มีของแล้วก็ค่อย DCA เพิ่มเติมในกันนะ เพราะว่าโมเมนตัมเนี่ยแข็งแรงกว่าเอาคอยหลาย ๆ เหรียญนะครับ การย่อของ ethereum ทั้งหมดผมจะมองเป็นการย่อเพื่อ DCA เพิ่มทั้งหมดสำหรับคนที่ถือยาวนะ แต่สำหรับคนที่เล่นสั้นเก็งกำไร ผมก็มองว่า ethereum ไม่ใช่ตัวเลือกที่เหมาะสมในการออก หา upside ของพอร์ตนะครับ ก็ผมจะไม่ได้มอง ethereum นะครับมาต่อที่ Solana เช่นกันนะครับ Solana เนี่ยก็ยังวิ่งอยู่ในเทรนขาขึ้นนะครับ ก็จะมองว่าการพักตัวของ Solana อีกสักชุดหนึ่งเนี่ยจะเป็นการลงมาทดสอบ demand zone ที่สำคัญซะมากกว่านะครับ ก็จะทำให้ RR ในการกดเทรดของเราเนี่ยมันเยอะขึ้นด้วยนะก็เลยมองว่าเอ้ยหากมีการย่อพักตัวของ Solana ลงมาสักชุดหนึ่งเนี่ยทำ lower low เนี่ยผมจะมองว่าโอเคนะสักประมาณ 150 ดอลลาร์มาต่อที่ XRP นะครับ XRP เนี่ย MACD ก็พยายามดึงให้มาเหนือศูนย์แล้วนะฉะนั้นจริงๆแล้วอย่างที่ผมบอกเนี่ยว่าหลากหลายเหรียญเนี่ยผมอยากให้เขาร่วงลงมาทำ low ใหม่ เพื่อให้ได้ของที่มันถูกๆ จะได้มีupside เยอะนะครับแต่พอเบรกขึ้นมาแบบนี้เนี่ยเริ่มมีการเคลียร์แนวต้านล่าสุดในภาพ short term ตรงนี้เนี่ยนี่ครับดึง MACD ขึ้นมาแบบนี้เนี่ยก็มีโอกาสที่เขาอาจจะ confirm การยก low ได้นะเพราะว่าในภาพ short term เนี่ยนะครับมีการ break trend line ออกมาแล้วเพื่อนๆเห็นไหมครับอาจจะเกิดการยก low เกิดขึ้นได้นะครับก็จะมองเป็นเคสมานี้ เราต้องวัดฟิโบนัชชีในภาพย่อยอีกทีหนึ่งนะครับก็จะเป็นจุดแบบนี้ ใครที่จะเทรดในภาพ short term แบบเก็งกำไร ก็เพียงแค่ SL ที่ low ล่าสุดชุดนี้นะครับหลุดลงมาค่อยโฟกัสในการช้อนใหม่ก็ได้ อันนี้แล้วแต่กลยุทธ์ที่เพื่อนๆจะไปวางแผนกันนะครับ เพื่อนๆครับในฝั่งของไอเดียการเทรดอื่นๆเนี่ยผมก็จะอัปเดตใน Discord เลยกันนะครับแล้วก็ผมได้มีการอัปเดตแผนเทรด spot ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะไปทยอยอัปเดตจุดเข้าเทรดอื่นๆเพิ่มเติมให้เพื่อนๆใน Discord เลยกันนะครับซึ่งล่าสุดเมื่อวานนี้เนี่ยเราก็มีเทรดบองโดน SL ไป1ไม้แล้วก็เช้าวันนี้นะครับแล้วก็มีเทรดเหรียญพัม ก็ TP ไป 1 ไม้เช่นกันนะ วันนี้ก็จบไปที่เหรียญพัมเหรียญเดียวนะครับ แล้วก็ไม่ได้เทรดอะไรเพิ่มเติม ซึ่งโดยรวมเนี่ยวัตถุประสงค์ที่ผมวางเอาไว้ก็คือเดี๋ยวเราจะช้อน spot กันครั้งใหญ่ และก็ทยอยอัด margin เพื่อทำให้พอร์ตเราเนี่ยโตแบบก้าวกระโดดมากยิ่งขึ้น ก็ตอนนี้เนี่ยผมแจ้งให้เพื่อนเนี่ยพักเบรกในการเทรด future ลดลง หรือใช้ในไซส์ในการเทรดลดลง เพื่อที่จะไปอัด spot แล้วก็ไปลุย margin เพิ่มขึ้นนะครับ ก็อยากให้โฟกัสประมาณนี้เนื่องจากมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราโฟกัสง่ายที่สุดนะครับ ก็ใครที่อยากจะพัฒนาตัวเองนะครับ อยากเข้าใจการเทรดมากยิ่งขึ้น แล้วก็แผนการเทรดต่างๆเนี่ยผมอัปเดตใน Discord นะครับเพื่อนๆสามารถ support ผมได้ เพียงแค่นะครับสแกน QR Code Discord ที่อยู่ที่หน้าจอ หรือคลิกที่ลิงก์ Discord ที่อยู่ใต้คลิปก็ได้ เพื่อนๆเนี่ยนะครับกดติดต่อแอดมินในการเข้ากลุ่ม กด Open Ticket นะครับจะมี ticket เนี่ยเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับเห็นไหมเพื่อนๆกดที่ ticket ของตัวเองนะครับแล้วก็พิมพ์สอบถามแอดมินได้เลยนะครับเช่นสวัสดีครับเนี่ยครับจะมีทางทีมงานเนี่ยเขาคอยบอกวิธีในการเข้ากลุ่มเทรดนะครับก็จะมีกติกาใน Discord นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆครับปิดท้ายที่ทองคำเลยกันนะครับทองคำเนี่ยจริงๆผมแอบมองชุดในการพักตัวอยู่เนาะก็จะมองชุดนี้เป็น divergence นะครับมีการ break ออกมาจริงแล้วผมอยากให้เขาย่อพักตัวซะมากกว่านะครับเป็นการ confirm ออก QM pattern ประมาณนี้เจ้าทองคำเนี่ยนะครับหากมีการย่อลงมานะครับแถวๆช่วงกรอบฟิโบนัชชีนะครับประมาณช่วงอ0.5ฟิโบนัชชีประมาณ 3,330 ลงไปนะครับจนถึง 3,290 ดอลลาร์แถวๆนี้นะครับก็จะเป็นการโฟกัสย่อหน้า B นะครับเพื่อนๆแล้วก็ SL ที่ low ล่าสุดไปนะครับก็มองว่าทองคำมีโอกาสที่จะไปทดสอบ high เดิม หรือทำ all time high ใหม่ได้นั่นเองนะครับอย่าลืมโฟกัสประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆครับใครที่เทรด forex หรือทองคำอยู่เนี่ยนะครับเพื่อนๆอย่าพลาดความลับตรงนี้นะครับเพื่อนๆคลิกที่ลิงก์ XM ที่อยู่ใต้คลิปของผมนะครับสมัครผ่านลิงก์นั้นได้เลย เพื่อนๆจะได้รับ auto rebate หรือได้รับเงินคืนทุกๆไม้ที่เพื่อนๆเทรดนะครับก็ยังไงลอง support ผมได้นะครับเพื่อนๆครับสรุปในคลิปนี้ในฝั่ง Bitcoin นี้อาจจะรอให้ confirm การพักตัวก่อนนะครับซึ่งจริงๆแล้วผมอยากจะให้เกิดการทำ lower low เกิดขึ้นร่วงลงมาสักประมาณ 110,000ดอลลาร์นะครับอาจจะมีการ confirm การกลับตัวแถวๆนั้น แล้วก็จะเป็น RR ที่คุ้มในการกดเทรดฝั่งขาขึ้นอยู่นะครับแล้วก็ผมจะมองโอกาสว่า altcoin season เนี่ยกำลังใกล้ที่จะเข้ามาแล้วนะอย่าลืมโฟกัส altcoin ให้ดีนะครับเพราะว่าสถิติในเดือนกันยายนเนี่ยนะครับก็มีโอกาสที่ crypto จะปิดบวกอยู่นั่นเองครับในฝั่งของแผนการเทรด spot ผมอัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับใน Discord เพื่อนๆสามารถตามเข้ามาดูไอเดียกันได้นะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการวางแผนของเพื่อนๆทุกคนครับดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนทุกคนในวันนี้อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่เกาะวาฬมากับผมแล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ